Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ใน ID Serve 210 นะฮะแล้วก็เราเนี่ยจะมาทำ เราจะมารีวิวนะครับผมเจ้าวัคซีนแมนนะครับผมตัวที่ใครๆเนี่ยก็มองข้ามนะครับผมรอแต่โจเซ่ร่างปีศาจอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะเอาวัคซีนแมนนะไปไล่ตบให้หมดทั้งเซิร์ฟเลยก็แล้วกัน ก็เป็นวัคซีนแมน5ดาวม่วงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าแรงระเบิดของมันเนี่ยที่ combo กับทัตสึมากิเนี่ยมันจะสักกี่ล้านนะครับผมสำหรับเจ้าวัคซีนแมนตัวนี้นะครับผมไปก่อนอื่นเราไปดูตัวของมันก่อนตัวละครของมันกันก่อนก็แล้วกันนะครับผมเรียบร้อยนะปั้นมา5ดาวม่วงนะครับผมแล้วก็ปั้นมันเป็นลงในศูนย์ฝึกนะมันก็เลยได้2จุดมานะครับผมแดง2จุดมานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูที่เราปั้นไปนะก็พลังโจมตีนี่ก็ประมาณ 400,000 นะอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่พลังโจมตีไม่สำคัญนะมันสำคัญที่ HP ตัวนี้ 6,100,000 นะฮะลองปั้นมาก่อนลองปั้นมาก่อนเดี๋ยวยังไงไปต่อเราจะอัดกันต่อนะครับผมสำหรับวัคซีนแมนตัวนี้นะครับผมความเร็ว402อันนี้ไม่สำคัญสำคัญที่เลือดอย่างเดียวนะครับผมสำหรับวัคซีนแมนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill 1ของมันนะ skill 1กลายร่างเป็นยักษ์คือ skill ตีธรรมดานะเป้าหมายรายเดี่ยวนะฮะสร้างพลังโจมตี 120% นะครับผมก็ สามารถจุดเสริม damage โบนัสจาก HP สูงสุดของตนเองได้ด้วย 5% นะครับผมแล้วก็มาดู skill ulti นะ skill ulti โจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้งศัตรูทุกรายนะครับผมทั้งแนวนอนนะมันจะโจมตีเป็นแนวนอนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะทำโอกาสให้ ตัวละครนะครับผมฝั่งตรงข้ามนะติด เผาไหม้นะครับผม 75% 2 รอบนะครับผมสำหรับอาวุธ 3 ดาวนะฮะส่วน passive มันนี่คือแบบโกงจัดเลยนะผมเมื่อศัตรูได้รับ damage ต่อเนื่องนะครับผมจะสร้าง damage โบนัสต่อฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับผมโอ้โห มันโหดจัดเลยนะเดี๋ยว เราไปดูกันนะครับผมว่ามันจะระเบิดแรงขนาดไหนนะสำหรับเจ้าวัคซีนแมนตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดู เราปั้นไปนะ item เฉพาะ3ดาวนะครับผมตราเฉพาะ5ดาวนะท่านผู้ชมก็ โยกของมานะครับผมโยกของมาจากกาโร่นะเพราะว่าเดี๋ยวกาโร่มันก็อำราพาจากแล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนอุปกรณ์เนี่ยใส่เป็น HP 3 ชิ้นนะ HP เปอร์เซ็นต์3ชิ้นนะแล้วก็มีผลต้านทานเข้ามานะครับผมเนื่องจากมันไม่มีอุปกรณ์ที่เป็น HP HP เปอร์เซ็นต์สำหรับรองเท้านะครับผมเราก็เลยต้องโยกมานะครับผม แล้วก็การ์ด buff เนี่ยเราจัดไปเลยแบบโบนัสต่อสู้ HP 3 แถวนะครับการ์ด buff มังกรนะครับผมก็จะมีอัตราลด damage นะครับผมอัตราลด damage แล้วก็เป็นลด damage โบนัสนะพลังโจมตีแล้วก็พลัง HP นะอันนี้คือการ์ด buff แบบ ไม่เท่าไหร่นะแต่เราเน้นที่เลือดไงเลยอัดมาเป็น 5 ดาวนะครับผมเพิ่มพลัง HP 30% นะครับผมเปอร์เซ็นต์เลยเหรอวะเปอร์เซ็นต์ธรรมดานะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า วัคซีนแมวตัวนี้นะครับผมส่วน แผ่นทักษะก็ไม่ได้ปลดอะไรมากมายนะคือแค่ปลดช่องแรกแล้วก็ใส่แผ่นดาบไปนะครับผมถ้าเกิดมันไปต่อได้แล้วมันใช้ดีเนี่ยเราก็ต้องพัฒนากันไปอีกนะปลดกันไป3ช่องกันเลยทีเดียวหรือว่าเรารอโจเซ่มานะครับผมก็ค่อยโยกของไปได้นะจากวัคซีนแมนนะครับผมนี่แหละครับผมวางแผนไว้แบบนี้เลยนะสำหรับ meta ต่อไปใน ID นี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราลองไป test damage กันก่อนก็แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เราไปลองกับจานวาซาบินี่แหละครับผมก็ตั้งแบบตัวเต็มของแกไว้เลยนะมีแค่กาโร่เท่านั้นนะที่ไม่ใช่เพราะว่าเขาจะยกกาโร่ออกแล้วเอาหน้ากากหวานเข้ามานะแต่นี่ก็ถือว่าสุดแล้วนะพลัง 33 ล้านนะฮะเดี๋ยวขอไปตั้งตัวก่อนนะตั้งทีมของเราก่อนนะทุกคนมาครับผมเดี๋ยวเรามาตั้งตอนนี้เป็นวัคซีนแมนอย่างนี้ใช่ไหมครับผม เราเนี่ยเอาตะโกติบาสลงมาตรงนี้ปั๊บเอ้าไม่ใช่สิเราเอามาแทนตรงนี้เลยก็ได้ปั๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็น เจ้าตัว ราชาน่านฟ้ามาฮะนี่ฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะทีมที่เราจัดมานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามันจะระเบิดแรงขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยฮะไปกันเลยเอาละครับผมเริ่มเกมมานะครับผมเป็นหน้ากากหวานนะครับผมมาก่อนเลยนะฮะจังหวัดเนี่ยมาฮะยกเพลงบันดาลใจบทเพลงบันดาลใจหลัดละเคาะไปหนึ่งทีครับผมหนึ่งทีครับแค่หนึ่งทีเท่านั้นแล้วก็ตามด้วยลมหายใจกดบราบเข้าให้ติดกัดก่อนไป3ตัวฮะติดกัดก่อนไป3ตัวแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้ายกหินขึ้นไปกระแทกกันสู่เทเพดานนะครับผมแล้วก็มาดูกันนะครับผมว่าจังหวะระเบิดโอ้โหระเบิดมาเดี๋ยวดูจังหวะที่คิวบิกพังทลายไปก่อนของเขามาก่อนนะแบมเข้ามาที่5.8 ล้านนะครับผมมาดูทีนี้ก็ยุงไล่ตีมาที่โกติบาแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาโอ้โหดูครับดูครับแล้วก็แฟตทะลวงมาดูจังหวะระเบิดนะทุกคนบับเขาให้มาดูระเบิดยังระเบิดยังเฮ้ยระเบิดสักทีสิบัก10 ล้านทุกคนโอ้10 ล้านทุกคนโอ้โหระเบิด10 ล้านนะหายวับไปกับตาหมดเลยนะครับผมยังไงครับเนี่ยโอ้โห มาครับผมบทเพลงบันดาลใจนะจังหวะมันระเบิดเนี่ยมันทำให้จีนอสติดไม่ดับนะแล้วก็ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาออก skill ได้นะครับผมมันก็คือแบบ คือสกัดตับไปเลยนะครับผมสกัดตับเจ้าจีนอสไม่ให้มันเกิดขึ้นมาได้นะครับผมโอ้โหดูดีฮะแล้วก็จะเป็น turn 2นะที่จีนอสจะได้ออก skill หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยนะมาดูครับผมมาก็เป็นวัคซีนแมนนะครับผมบอลเกงกี้ครับผมยกขึ้นไปฟาดไปโอ้โห damage 500,000นะครับผมไม่แรงนะเพราะเราเน้น HP มาครับผมระเบิดปืนจักรกลนะครับผมวัคซีนแมนของเราจะยืนอยู่หรือเปล่าครับวัคซีนแมนของเราแตกเรียบร้อยครับผมยังไงครับจังหวะนี้มาครับผมบทเพลงบันดาลใจฮะมาเคาะไปครับผมบักบักบักสามทีสามทีเราไม่มีจีนอสนะก็ไม่อาจจะสู้ได้นะครับผมเพราะว่าทีมหลักนะครับผมแต่ลุงยุทธเนี่ยเอา เดี๋ยวนะ กำลังจะบอกว่าไม่สู้ได้แต่ก็โดนแตกไปเลยนะครับผมก็ลุงยุทธปั้นไว้เผื่อ meta ปู่บอมนะอันนี้มันยืนยังไม่ได้แต่ถ้าเกิดได้โล่ปู่บอมเข้ามาเนี่ยวัคซีนแมนของเราเนี่ยจะยืนได้อีกยาวๆเลยนะทุกคนก็ถือว่า ใช้ได้นะใช้ได้ลองไปเป็นแนวทางใช้กันดูได้นะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีตั๋วแดงที่จะไปเปิดเอาโจเซ่ร่างปีศาจนะครับผมแล้วก็มีทัตสึมากินะเอามา combo กันได้นะครับผมมา ทีนี้เราไปลองในลานประลองนะแต่มันจะเป็นคนละเซตกันนะครับผมจะเอาโกติบาสออกนะคือจะเป็นเซตทีมลานประลองนะมันจะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะครับผมมาทีมก็จะเป็นวัคซีนแมนนะฮะทัตสึมากิครับผมหน้ากากหวาน V2 จีนอสแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมวแล้วก็ตามด้วยเกียร์โลเกียร์โร่นะจะเป็นคอยเกียร์โลเกียร์โลนะครับผมก็ เราจะให้หวานนี่ buff ให้ทัตสึมากิเราออกนะฮะผมแล้วก็ถ้าใช้ทีมแบบนี้นะผมขอแนะนำว่าทีมเราเนี่ยต้องเร็วกว่าคู่ต่อสู้นะครับผมมันจะใช้ได้ดีและมีประสิทธิภาพนะสำหรับ meta นี้นะครับผมแต่ถ้าเกิด meta ปู่บอมนี่ก็จัดไปฮะโล่หนาๆยืนยาวๆนะครับผมโอเคครับผมเราไปดูทีมลานประลองกันนะครับผมเมื่อนำวัคซีนแมนมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาเริ่มแรกนะครับผมเนี่ยนะครับผมหวานมันต้องเปิดก่อนนะครับผมมาแล้วครับหวานบทเพลงบันดาลใจครับผมมาเคาะหน้าไปหนึ่งทีเคาะหน้าไปสองทีเคาะหน้าไปสามทีครับผมแล้วก็ตามหนาเซนโซ เซต โค โอ้โห62 ล้านครับผมมาครับผมแล้วก็ตามด้วยคุยุไคชิเอเต้ แบม10 ล้าน damage ครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าระเบิดแตกไปครับหวานแตกไปเรียบร้อยครับผมดูไม่ทันนะระเบิดเท่าไหร่มาครับผมหมาเฝ้าบ้านแมนมา11 ล้านนะครับผมจังหวะเนี้ยมาครับผมเคาะหน้าไปหนึ่งทีครับผม ครับผมยังไงแล้วก็ไปฮะยุงเราไม่ใช้นะเราไม่ใช้ยุงเลยครับผมเราต้องถอดยุงออกครับทุกคนเคาะหน้าไปหนึ่งทีครับผมเป็นยังไงล่ะฮะเรียบร้อยระเบิดแตกกันเลยทีเดียวนะครับผมทีมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ วัคซีนแมนเนี่ยครับผมผลประโยชน์และประโยชน์ของมันเนี่ยอยู่ที่ passive ของมันนะฮะจังหวะระเบิดรุนแรงนะผมตามที่ลุงได้ทดลองไปแล้วเนี่ยระเบิด10 ล้านนะครับโอ้โหโหดเกินทุกคนสุดยอดไปเลยนะครับผมสำหรับวัคซีนแมนตัวเนี้ยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับการทำทีมให้กับทุกคนได้นะสำหรับทุกคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมยังไงก็ลองไปปรับเปลี่ยนทีมปรับใช้ประยุกต์ใช้ได้นะครับผมโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย